อันนี้ขอเร็วนิดนึงหน่อยแล้วกันแต่ถ้ามันผิดอะไรไปผมก็ต้องขอโทษเดี๋ยวผมจะให้ ลิงก์ที่ผมดูให้แล้วกันเพราะว่าผมไปดูในคลิปคลิปนึงมาแล้วมาแปลดู แต่ว่า ผมอาจจะ พูดเร็วไปหน่อยนิดนึงนะ เพราะว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรคือณทางของ Tom Taylor เนี่ยหรือในณเรื่องของ DMCA เนี่ยตอนเนี้ย Tom Taylor เนี่ยเขาได้ยึดหนึ่งที่ทำที่เขาเนี่ยได้จับเอาไว้คือที่จับคนที่เขาเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์เนี่ยคือเรื่องของว่า Tom Taylor เนี่ยเขาจะเอาเงินส่วนนั้นเนี่ยไปซื้อบ้าน แต่บ้านหลังนั้นอ่ะจะราคาสูงมากครับ เอาง่ายๆเหมือนบ้านกลาง เหมือนบ้านประธานาธิบดีอะไรพวกนี้ครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ผมแค่คิดไปประการหนึ่งแต่ผมคิดว่ามันอาจจะจริงก็ได้ เพราะว่าผมไปดูมาแล้วแหละ ที่เขาจับเนี่ย เพราะว่าเพื่อจะต้องการเงินเอาไปซื้อบ้านครับ แล้วก็รถยนต์อะไรพวกนี้ ผมก็ เอาไว้อันนี้คือแค่ประการหนึ่งนะ ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดผมก็ต้องขอโทษแล้วกันงั้น โอเค บาย